เอาแล้ว อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ จบจบไปหนู โอ้โห ไอ้หนู ไอ้หนู หนูไอ้หนู กดก่อน ไอ้หนู ไอ้หนูเย็นๆไอ้หนู Cแนน สามร้อยซีซี หนูเร็วสิ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น อย่า อย่า โอ้โห ยังไงวะเนี่ย โอ้ย อย่างงอ เอาไงตรงนี้คณะกรรมการ นะครับเอาไงตรงนี้นะครับ โอ้โห ดูดูทำดูทำ นะครับ หมายเลขนักกีฬาศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งนะครับตอนนี้วันที่ สิบสามนะครับ ยี่สิบสองจุดห้าฝ่าฝ่า นะครับ ที่อัดวัดเยอร์ครับ อีแบท โอนซีทัวร์นาเมนต์นะครับ โอ้ย ผมเบลยาครับเหมือนเดิมครับ เกือบไปเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีก ครับ สิบ โอ้โห ยี่สิบสองจุดห้าเกือบแล้ว โอ้โห เอาแล้ว อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ จบจบไปหนู โอ้โห ไอ้หนู ไอ้หนู หนูไอ้หนู กดก่อน ไอ้หนู ไอ้หนูเย็นเย็นไอ้หนู Cแนน สามร้อยสี่สี่ หนูเร็วสิ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น อย่า อย่า โอ้โห ยังไงวะเนี่ย โอ้ย อย่างงอ เอาไงตัวนี้คณะกรรมการ นะครับเอาไงตัวนี้นะครับ โอ้โห ดูดูทำดูทำ นะครับ หมายเลขนักกีฬาศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งนะครับตอนนี้วันที่ สิบสามนะครับ ยี่สิบสองจุดห้าฝ่าฝ่า นะครับ ที่อัดวัดเยอร์ครับ อีแบท โอนซีทัวร์นาเมนต์นะครับ โอ้ย ผม BELL YUTYA ครับเหมือนเดิมครับ เกือบไปเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีก ครับ สิบ ครับ ที่เนี่ยสิบห้าตุลาคมยี่สิบแปด เซนนะครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วตรงนี้นะครับโอ้โหมันยาวจังวะ แต่แดดมือแต่แดดเด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปดเซน นะครับ หมายเลขกีฬาศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้วันที่ เอ่อสิบห้าครับ สิบห้าตุลาครับ โอ้ยหก C แนนครับ รีเวนเจอร์นะครับ ดี ซี เอ็กซ์ ครับสุดยอดมากครับตัวนี้ นักกีฬาครับคนเดิม ฝากไว้ก่อนโอเคครับ ดี ซี เอ็กซ์ Revenger สามสิบจุดสี่นะครับ สามสิบจุดสี่ สิบห้าตุลาคม อ๋อ คืนเลยเหรอไอ้หนู คืนเลยเหรอหนู โอ้โหก็หิวจัดคืนเลยอ่ะ หนูหิวจัดเหรอ หนูหิวจัดเหรอคืนเลย โอ้ยอด อืม อืมสามสิบ สวยงาม ครับวันนี้ แล้วครับท่าน กีฬาศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง วันนี้ วันที่สิบห้านะครับ สิบห้านะครับสิบห้าตุลาครับสามสิบ จุด สี่นะครับ โอเค ครับ ที่อัดมาเจอครับ เหมือนเดิมครับ V Bat and O V C Tournament นะครับหกแปดนะครับโอ้ย ชมหน้ากีฬาหน่อย นี่ครับโฉมหน้านักกีฬา BELL YUTYA คนเดิมครับ ได้เข้าร่วมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับตัวนี้เป็นยังไง ครับ สิบห้า กันยา รีเวนเจอร์นะครับ ดี ซี เอ็กซ์ เหมือนเดิม